นานแล้วอ่ะ
น่าเห็นไหมมาดามยังรู้เลยไอ้เหี้ยเก็บทรงมาตั้งนาน
ใช่ไหม
ไป
ไม่ไม่ใช่ที่มันแอบแอบอยู่กับพวกพี่นี่มันคิดอะไรเปล่า
ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่มามาเล่นในนี้นะไอ้แข่งรถเนี่ยคือจะมาเจอนี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่งั้นมันจะขอจับนมได้ไง
เหรอ เอาแล้วเอาแล้วไอ้พวกเนี้ยชอบแกล้งก้าวอยู่ด้วยอะน่ารักน่ารักน่าน่ารักไปทิ้ง
น้องเนี่ย ได้หัวไล่ นี่เพลียจัด ไอ้เหี้ยถอยก่อนเลย ถอยก่อนเลยไอ้เหี้ยถอยก่อนเลยไอ้เหี้ยถ้าฝืนต่อไปแล้วพุ่งแน่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปวด
คางจะไปก่อนใช่ไหมคาง
ไอ้เหี้ยแล้วปวดข้อมือด้วยไอ้เหี้ยทางนี่ไปก่อนเลยแหละเหี้ยดึงไม่อยู่อ่ะ
พี่อาจจะปล่อยไปก็ได้แต่พี่จะดึงกลับไม่ได้
ฮะ
พี่อาจจะปล่อยไปได้แต่พี่จะดึงกลับไม่ได้
ปล่อยไปได้ดึงกลับไปได้อะ
อ่า
ถ้าถ้าถ้ามือมือท่านี้วะคุณลิ้นลิ้นเอื้อกลับมาไอ้เหี้ยโอ้โห
แล้วบอกว่าก้าวทำนู่นนะ